คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ผู้บริโภคหันมาดูแลและก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับสุขภาพดีส่งผลให้ผิวพรรณและก็หน้าตาดีขึ้นครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุ สามสิบ อัพนะครับยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีวันนี้กีมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับที่สามารถตอบโจทย์ดีๆให้กับคุณผู้หญิงนะครับที่ต้องการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับพูดมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆท่านก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากีกำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์อะไรอยู่วันนี้รายการ เอส เอ็ม บี สร้างอาชีพครับได้รับเกียรติจากคุณกาญจนันท์นะครับคล่องทวีพรหรือว่าคุณหมิ่นและก็คุณทัศนันท์แน่นหนาหรือว่าคุณเอื้องเราจะมารู้จักกับทั้งสองท่านกันครับเจ้าตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ SalutePlus Lady ประเทศไทยทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นความความเป็นไปเป็นมาของผลิตภัณฑ์
ค่ะ ก็เอ่อเริ่มแรกก็ได้ที่ได้รู้จักกับ SalutePlus เนี่ยนะคะ ก็คือได้มีโอกาสรู้จักกับเภสัชกรของทางบริษัทอะที่เป็นผู้ผลิตอะนะคะ
ครับ
ก็ได้พูดถึงสรรพคุณหลายๆอย่างให้ฟังก็เลยได้ได้ทดลองเอามาใช้ดูอะนะคะ ก็รู้สึกว่าการตอบรับตรงนี้รู้สึกว่ามันดีอะค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ SalutePlus เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหนครับเป็นดูแลประเภทไหน
เอ่อประเภทเกี่ยวกับเอ่อการดูแลสุขภาพเน้นไปทางสุภาพสตรีมากกว่าค่ะ
อืม
เอ่อแต่ว่าแต่อย่างท่านชายก็ทานได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องดูแลสุขภาพแบบว่าให้ให้ดูดีให้ขาวใสแบบดูสดใสขึ้นดูแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างผู้หญิงนี่ก็คือส่วนเอ่อเรื่องระบบภายในของผู้หญิงอะไรต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยนะคะซึ่งเอ่อคุณสุภาพสตรีเองก็คือรู้อยู่แล้วว่าเออเราเป็นอะไรบ้างทุกคนก็จะมีปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อถึงจุดที่เรามีปัญหานะรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ
ก็ประมาณหนึ่งกล่องแรกก็จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงจะตอบรับ
ครับ ครับคือทานได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่ว่าจะดูแลเน้นหนักไปทางผู้หญิงมากกว่าแล้วแล้วผลิตภัณฑ์ซาลูเต้ตัวนี้มีอ่ามาตรฐานการันตีหรือว่ามีอ่าหน่วยงานไหนมาการันตีความปลอดภัยของเราไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้มาตรฐานนะคะของ
ครับ
เอ่อโรงงานที่ผลิตตรงนี้นะคะได้เป็นโรงงานที่ผลิตอาหารเสริมผลิตอาหารเสริมส่งออกอยู่แล้วได้มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
แล้วของเราเนี่ยได้ทั้งอย.นะคะ
ครับ
แล้วก็มาตรฐานของ จี เอ็ม พี ฮาลาลได้หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อมาตรฐานตรงนี้ก็ยืนยันได้แล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ
มีอย.สามารถตรวจสอบได้นะครับแล้ว
ได้ค่ะ
แล้วมาพูดถึงในตัวของส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับที่สำคัญหลัก
ก็จะมีเอ่อเอ่อโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็สารสกัดจากปลาทะเลก็คือคอลลาเจนนะคะ
ๆครับ
แล้วก็จะมีพวกเปลือกสนซึ่งจะอยู่ในปริมาณที่เข้มข้นมากนะคะ แล้วสารสกัดของเราที่พิเศษพิเศษตรงนี้คือเราจะเน้นที่ว่าเปลือกสน เพราะว่าเปลือกสนเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับระบบการทำงานของพวกไขมัน
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องการที่ว่ามีในเปลือกสนของเราเนี่ยมีความสามารถในการต้านต้านอนุมูลอิสระแล้วก็
ต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สูงกว่าวิตามินซีถึงหกร้อยเท่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าทานไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่ต้องการดูแลเรื่องผิวผิวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้หน้าใสได้เร็วค่ะ
ครับ
แล้วสารสกัดทั้งหมดที่เราใส่ในปริมาณที่ใส่เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็เข้มข้น
ครับ
แล้วก็นำเข้าจากประเทศฟินแลนด์ทั้งหมดค่ะ
อืมก็คือว่าเป็นอ่าก็คือประเทศฟินแลนด์จะจุดเด่นก็คือจะเป็นต้นสนใช่ไหมครับก็คือ
ใช่ค่ะ
นำเอาที่เข้มข้นมาใส่สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากมาลงทุนด้วยนี่มีรูปแบบไหนบ้างครับในการเข้ามาลงทุน
ก็รูปแบบนี้ก็ไม่ยากค่ะ สมมติว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่มั่นใจในตัว product เพราะมันยังใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยบางคนเอ๊ะมันคืออะไร Salute Plus Lady มันคืออะไร ทุกคนยังไม่รู้จักกล่องสีม่วงตรงเนี้ย
ครับ
มันจะเหมือนเออเหมือนสินค้าตัวอื่นหรือเปล่า
อืม
เอ่อตัวอื่นกินแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วตัวนี้เป็นยังไง เราขายคุณภาพ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาทำตลาด หรืออยากจะทดลองสินค้าของเรา เราจะมีให้ทำตลาดง่ายๆค่ะ เริ่มจากจำนวนกล่องนะคะ
ครับ
อาจจะลองซื้อไปทานก่อนสักห้ากล่องสิบกล่องทานด้วยแนะนำด้วย
แล้วการทำการตลาดนี้อ่าเริ่มต้นการลงทุนที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
การลงทุนนะคะ เราเริ่มตั้งแต่จำนวนนะคะ สมมติว่าอย่างคนเนี่ยมีเพื่อน คุณก็อาจจะลองสักประมาณยี่สิบหรือสิบกล่องก็ได้ในระยะแรก
ครับ
เพราะว่าสินค้าเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าได้ทดลองแล้วเห็นผล แล้วการเห็นผลตรงนี้ทุกลูกค้าจะทำตลาดกันได้ง่าย ก็คือเริ่มจากการใช้ก่อน การใช้ก่อนเนี่ยเราจะซื้อทีละกล่องมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าราคาก็คืออยู่ที่เว็บไซต์เราขายอยู่ที่เก้าร้อยค่ะใช่
ครับ แล้วมาถามทางด้านของพี่มินดูบ้างว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันเหมาะกับกลุ่มกลุ่มประเภทไหนที่จะเอาไปทำการตลาดนะครับไม่ใช่เอาไปใช้อะมันเหมาะกับประเภทไหน
กลุ่มที่จะทำการตลาดเหรอคะ
ใช่ที่จะสามารถเข้าไปทำได้
อืมก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยอยากให้มั่นใจตรงที่ว่าเอ่อในส่วนเรื่องสรรพคุณเนี่ยคุณทัศนันได้ได้พูดไปแล้วอะนะคะแต่นี่ว่าเอ่อด้านความมั่นใจเนี่ยถ้าถ้าตัวแทนถ้าอยากเอาไปจำหน่ายเนี่ยก็ลองมาใช้สินค้าดูได้เลยแล้วก็และและและจะสามารถบอกถึงสรรพคุณที่แบบจริงๆจากใจจริงได้เลยอะค่ะ
ครับ อ่าทีนี้จะให้พี่มินนะครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าถ้าอยากจะเข้ามาลงทุนฝากข้อคิดดีๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็มาทดลองสินค้าผลิตภัณฑ์ SalutePlus เหมือนกับเราที่ทำอยู่ครับ
ค่ะก็ในส่วนเอ่อที่จะทดลองสินค้านี่จริงๆแล้วสินค้า SalutePlus เนี่ยนะคะทานได้ทั้งเอ่อผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะและและทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะและในเอ่อในส่วนที่ว่าถ้าจะลงทุนนี่ก็อย่างที่คุณทัศนันได้บอกเนี่ยก็เริ่มจากสิบหรือยี่สิบกล่องแรกก่อนก็ได้ค่ะเพื่อด้วยความมั่นใจว่าเอ่อการที่จะ
ครับ
ออกตลาดไปเนี่ยว่าการตอบรับของตลาดเนี่ยจะดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไม่มั่นใจก็นี่ก็ได้หรือว่าถ้ามั่นใจถ้าทานแล้วมั่นใจเนี่ยก็จะเริ่มจากที่ร้อยกล่องหรือว่าเป็นเขตเลยอะไรเงี้ยก็คือเอ่อคุยกับทางเราได้ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่มิน
ค่ะ ค่ะ
ฝากอะไรเกี่ยวกับท่านผู้ชมทางบ้านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าให้ข้อคิดที่เขาอยากจะเข้ามาลงทุนแล้วก็เข้ามาสัมผัสผลิตภัณฑ์นี้กับเรา
ค่ะก็อยากจะฝากถึงว่าถ้าเกี่ยวกับเอ่อผู้ที่สนใจอยากจะดูแลสุขภาพอะนะคะก็อยากอยากจะขอเอ่อเรียนเชิญมาทดลองดูสินค้าตัวนี้นะคะก็คิดว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าเรื่องในทำการจะทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่าเอ่อรายได้ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าคิดว่าเป็นตัวเสริมก็เป็นรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งที่ไม่น้อยเหมือนกันน่ะค่ะก็ได้พอสมควรอะนะคะ
ครับ ครับ คิดว่าเสริมก็เป็นรายได้อีกตัวหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมครับท่านผู้ชมครับก็เรียกได้ว่านะครับผลิตภัณฑ์ SalutePlus นะครับจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ได้ครับตั้งแต่สาวๆที่เป็นวัยรุ่นขึ้นไปเลยสามารถเข้ามาลงทุนแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นธุรกิจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการ SMEs สร้างอาชีพก็ได้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาร่วมแชร์แล้วก็ร่วมนำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาที่รายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณพี่มินและก็พี่เอื้องมากขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ